BONE ชิบะสวอปเป็นโครงการสกุลเงินดิจิทัลที่ทำหน้าที่เป็นระบบกำกับดูแล สำหรับระบบนิเวศชิบะอินุที่เป็นที่นิยมอย่างชิบะสวอปนอกเหนือจากชิบะอินุด็อกคิลเลอร์แล้ว BONE ชิบะสวอปเป็นหนึ่งในโทเค็นที่สำคัญในการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจ เด็กซ์ และแพลตฟอร์มการเงินแบบกระจายอำนาจ DeFi โทเค็น BONE ของชิบะอินุได้รับการจดทะเบียนในการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลหลัก และเข้าเป็นสกุลเงินดิจิทัล หนึ่งร้อย อันดับแรกตามมูลค่าตลาด เมื่อ เกต ไอ โอ ประกาศเพิ่มคู่การซื้อขาย BONE กับ ยู เอส ดี ที บนแพลตฟอร์มของพวกเขา ปีนี้ราคาของ BONE พุ่งสูงมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อย สกุลเงินดิจิทัลชั้นนำตามมูลค่าของตลาด BONE เป็นหนึ่งในสามโทเค็นหลักภายในระบบนิเวศของชิบะอินุและเป็นศูนย์กลางของชิบะสวอปที่เป็นการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจ โดยผู้ถือโทเค็น BONE สามารถเดิมพันบนแพลตฟอร์มเพื่อรับดอกเบี้ยได้ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางของแพลตฟอร์มชิบะเรียมที่ทุกการทำธุรกรรมต้องชำระค่าน้ำมัน โดยปัจจุบัน BONE ได้รับการจดทะเบียนในการแลกเปลี่ยนสกุลดิจิทัลหลักและถูกแลกเปลี่ยนในหลายแพลตฟอร์มการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลต่างๆ ผู้ถือ BONE จะได้รับอำนาจในการลงคะแนนเหนือการตัดสินที่มีผลกระทบต่อระบบนิเวศชิบะสวอปและพวกเขายังสามารถส่งข้อเสนอภายในระบบนิเวศเพื่อการลงคะแนนทั่วไปหนึ่งในวิธีการโหวตที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือใช้เมื่อมีการแนะนำคู่การซื้อขายใหม่ให้กับเด็ก ผู้ถือมีอิทธิพลอย่างมากในการเลือกโครงการในท้ายที่สุดชิบะสวอปเป็นแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนสกุลเงินแบบกระจายอำนาจที่รวมศูนย์กลางของโทเค็น BONE โดยผู้ถือ BONE สามารถใช้แลกเปลี่ยนเครื่องมือการเงินของชิบะสวอปเพื่อรับรางวัลการมอบสภาพคล่องให้กับเครือข่ายโดยผู้ใช้สามารถแลกเปลี่ยนโทเค็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ ของตนเป็นเหรียญอื่นได้ และผู้ถือโทเค็น BONE ยังสามารถเดิมพันบนแพลตฟอร์มเพื่อรับดอกเบี้ยได้อีกด้วย ราคาของ BONE ชิบะสวอปปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ดอลลาร์ โดยมีปริมาณซื้อขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ อันดับตาม คอยมาร์เก็ตแคป ปัจจุบันอยู่ที่ เก้าสิบสาม โดยมีมูลค่าตามราคาตลาดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบหกล้านแปดหมื่นสองพันยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ มีอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้าล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบหก BONE coin และสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้าล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบหก BONE coin เราสามารถซื้อ BONE ชิบะได้ที่ บี ที ซี อี เอ็กซ์ Coin ดับเบิลยู บิท เอ็กซ์ Bitgate Coin Tiger และ Gate ไอ โอ เป็นต้น